สวัสดีครับพบผมครูพรนะครับ เรากลับเข้ามาสู่ซีซั่น2ของ S69 นะครับ ซีซั่นนี้เป็นการรวมกันระหว่าง 69 70 71 72 และ 73 นะครับ มีด้วยกันถึง 5 เซิร์ฟทีเดียวนะครับ ตอนนี้ จบ 2 วันแรกแล้วก็คือโล่ 2 วันนี้หมดลงแล้วนะครับ เราก็จะเห็นภาพอะไรเยอะขึ้นนะครับ ฝ่ายไหนคุณภาพดีกว่ากันฝั่งไหนคนเยอะกว่ากันนะครับ แล้วก็แน่นอนโล่หมดก็เริ่มมีการตีเมืองกันแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวเองก่อนเลยนะตัวเองตัวผมเนี่ยก็ คือจบโล่หมดเนี่ยก็อยู่ประมาณอันดับ 60 นะครับ แล้วก็ตอนนี้หลังจากไปตีเมืองมาก็หล่นมาอยู่สัก78 หน่อยนะครับ 78 ทีนี้มันก็เราเขาคาดหวังใช่ไหมกิจกรรม อิทธิพลเนี่ย คือเราก็เล็งไว้ แน่นอนนะครับ ทุกครั้งผมจะเล็งไว้ที่อันดับ top 100ก็คือคงไม่ถึงขนาด top 30หรอกครับก็เล็ง top 100ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มันยังเหลือเวลาอีก4 วัน นี้จุดตัดสินนะครับเหลือเวลาอีก4 วันก็คือคุณต้องขึ้นยังไงก็ต้องขึ้นเมือง8ให้ได้นะครับเพื่ออะไร เพื่อเมือง8คุณจะได้เปิดแท่นบูชาได้คุณเปิดแท่นบูชาได้คุณก็จะได้พื้นที่มาฟาร์มเพิ่มอีกนะอิทธิพลคุณก็จะสูงนะดังนั้นเนี่ยใครเปิดเมือง8ไม่ได้เนี่ย แน่นอนนะไม่มีทางติด top 100แน่นอนนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าจะตีแร่6ได้เยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ตีนะความจริงมีคนตีแร่6ไปแล้วแหละนะครับดูได้นะครับ แร่6เนี่ยแร่5ถ้าเรากดทำนาเนี่ยมันจะบอกว่าคนตีแร่6ได้ไปแล้วที่141 คนนะครับ คืออันเนี้ยถ้าเรากัดฟันตีไปเนี่ยแล้วถ้าเราแบบเจ็บเยอะเนี่ยมันก็ทำให้การฟาร์มเราหยุดชะงักดังนั้นผมไม่รีบนะครับไอ้พวกแร่6เนี่ยเราไปเก็บกัน วันสองวันสุดท้ายก็ได้นะตอนนี้บิวให้ทัพเราเก่งๆแล้วก็
Who called me?
เจ็บยากหน่อยนะครับอะไรที่จะช่วยได้นะหลักๆถ้าเราเป็นทัพก๊กอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญไปที่ นี่ครับ combo ก๊ก ผมเล่นงอกผมก็จะเร่งอัพงอกก่อนแล้วก็เร่งอัพนำทหารนะครับ อัพ2อันนี้นะมันจะทำให้เราทัพเราเก่งขึ้น เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วกันนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันก็ให้ทีละ2นะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ทัพเราตีแล้ว6ได้ไวๆก็ boost 2อันนี้นะครับขึ้นไป นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ skill ไม่เต็มเนี่ยอย่าลืมอัพลงเงินด้วยนะครับลงเงินควรอัพให้เต็มก่อนนะ พอขึ้นจวน8แล้วเนี่ยให้ความสำคัญกับลงเงินเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการนะครับเอาอีแปมาทำ skill นะครับหลายทัพเลยอีกหลายทัพเลยนะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นนะครับจวน8ละ ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะอัพนำทหารขึ้นมานะเพื่อจะเร่งตีแร่6นะครับตีแร่6ตอนนี้ทัพผมก็ ประมาณ11,000ถ้า 12,000เนี่ยผมว่าคิดว่าจะเริ่มตีละหรือว่าอีกตัวละครหนึ่งตัวละครที่3เนี่ยผมก็ เลเวล25นะครับเดี๋ยวเลเวลให้30กันหมดเดี๋ยวก็ตีได้นะ30กันหมดเปิด skill ช่องที่3ได้เนี่ยผมก็เริ่มตีได้แล้วนะเริ่มตีได้แล้ว ไปลองเปิดตีกันก่อนนะครับเผื่อมันจะคุ้มนะครับ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร โอเคตอนนี้เดี๋ยวมาดูสถานการณ์นะครับสถานการณ์ ทีนี้ไปดู กิล ตอนนี้มันเยอะมากนะตอนนี้เพราะว่ามันรวม5เซิร์ฟไง นะครับดังนั้นเนี่ยหลักๆอันดับ1นะครับนำโด่งมาเลยนะครับนำโด่งมาเลย Asia Victory นะครับ Asia Victory ก็ไม่รู้นะครับเป็นคนเก่าจากทางเซิร์ฟ19แล้วมาตั้งกิลใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ โอ้สมาชิกเยอะมากนะสมาชิกเยอะมาก แต่วันแรกรู้สึกเขายังไม่เร่งตีเมืองนะตอนนี้มันก็มีผลได้ผลเสียนะครับคุณมีเมืองเยอะคุณก็ได้ทรัพยากรตอนจบวันเยอะนะครับแต่ว่ามันก็เท่ากับว่ากว่าจะเดินไปรอกว่าจะไปตีนะครับ คุณก็ต้องทำให้การฟาร์มคุณหยุดชะงักดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกเอานะครับว่าจะเร่งตีเมืองเยอะๆไปเลยหรือว่าเร่งตี เมืองน้อยๆนะครับเราก็ให้เวลาฟาร์มเยอะๆแต่ข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันนะครับแน่นอนนะครับ คุณได้เวลาฟาร์มเยอะแต่ว่าทรัพยากรคุณได้น้อยแล้วก็ ตอนด่านมันเปิดเนี่ยคือถ้าใครตีเมืองเยอะก็เหมือนเราทำการเคลียร์เราทำการเก็บเมืองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลามาเก็บตกทีหลังนะครับ โอเคนั่นคืออันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งเรียกได้ว่างานเต็งหนึ่งเลยนะครับคือแน่นอนทั้งคุณภาพทั้งกำลังคนเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันดับ2เป็น United Legion นะครับอันนี้ จะเป็นกิลที่อยู่เจียงโจวเป็นกิลคนไทยนั่นเองนะเป็นคนไทยเป็นหัวเรือหลักนะครับก็จะมีพวกเวียดนามพวกต่างชาติมากแต่ กลุ่มคนไทยเนี่ยคือกลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มคนไทยกลุ่มใหญ่ ต่อมา QS นะครับ QS อันนี้อยู่ X จิ๋วนะครับกำลังคนก็ พอสมควรนะครับแต่คุณภาพเนี่ย คุณภาพสูงมากเลยเพราะว่าแน่นอนนะครับกิลนี้นะครับเป็นกิลส่วนใหญ่เป็นคนไต้หวันนะเราก็รู้ว่าคนไต้หวันเนี่ยเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถึงจะ180คนแต่ว่าคุณภาพ อิทธิพลเนี่ยของเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ของเจียวโจ United Legion เนี่ยก็เยอะนะครับเยอะทั้งคนคุณภาพก็เยอะนะครับแต่ว่าจะเป็นรอง คุณภาพไม่แพ้กันเรียกว่าคุณภาพนะครับ คุณภาพ ของ ID เนี่ยไม่แพ้กันแต่ว่าจำนวนคนเนี่ยแตกต่างกันอยู่ประมาณ40คนนะครับ ก็40คนก็ยังสูงอยู่นะแต่เรียกว่าไม่ได้ห่างมากนักนะครับ แล้วก็มาถึงกิลผมอยู่อันดับ4นะครับอยู่เชงจิ๋วนะครับก็มีคนเยอะนะครับคนเยอะ200คนนะครับ แต่ว่าคุณภาพอาจจะสู้ไม่ได้ครับก็หวังว่าจะเร่งฟาร์มขึ้นมาไม่เป็นไรครับมีคนเมื่อไหร่เดี๋ยวมันเร่งฟาร์มกันได้นะครับ แต่ว่าพอ ถ้าคนมันน้อยเนี่ยปัญหามันก็เยอะนะครับเพราะยังไงเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันก็เต็มนะครับ คนฟาร์มไอดีไปมันก็เต็มดังนั้นเนี่ยมีคนเยอะกว่านะครับมันก็ได้เปรียบนะ มันได้เปรียบ โอเคนะครับแล้วก็ คือกิลที่น่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียน่าจะเป็น top 5นะครับก็คือ ฮอสเตสฮอสตานะครับฮอสตาอยู่ซีจิ๋วนะครับคนน้อยที่สุดเลยนะครับคนน้อยที่สุดเลยนะครับคุณภาพก็ใกล้เคียงกับเราครับ Legendary นะครับ Legendary นะครับอยู่ซีจิ๋ว นะครับเราจะเห็นว่ามี5กิลเนี่ยที่สามารถนะครับน่าจะเป็นตัวแปรน่าจะมีส่วนร่วมในการทำสงครามของซีซั่น2นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าการกระจายตัวมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ โซนที่2เนี่ยมันจะเข้าไปทางไหนนะครับแน่นอนนะครับเราจำไว้เลย Asia Victory นะครับอาจจะเรียกว่า AV แล้วกัน AV นี่คืออันดับ1นะครับ United States อันดับ2นะครับ เอทเป็นอันดับ3 Legendary 4แล้วก็ Hostage 5นะครับ ทีนี้มาดูนะครับมาดู เราตีไปก่อนเลยนะครับคนที่มอง ครองเซิร์ฟเนี่ยแน่นอน AV นะครับแล้วก็ United Legion นะอันนี้ก็ต้องมองเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ห่างกันนะครับมาถึงขนาดนี้แล้วก็คงไม่ยอมกันง่ายๆนะครับ เป็กจิ๋วนะครับเป็กจิ๋วของ AV นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเรียงจิ๋วไม่มีคนนะครับมีกิวเล็กๆนะครับดังนั้นไม่ถือนับเป็นกำลังพลได้นะครับ ดังนั้นตรง AV เนี่ยน่าจะครองยงจิ๋วแน่นอนแล้วนะครับแน่นอนแล้วนะครับ ทีนี้ของเรานะครับเป็น Legendary นะครับอยู่เชียงจิ๋วนะครับอันนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับตรงเอ็งจิ๋วไม่มีการทับลายกันนะครับอีกจิ๋วนี่ไม่มีคนเลยนะไม่มีกิวด้วยนะน่าจะเป็นพื้นที่ว่าง โล่งๆล้างๆเนี่ยเราก็จะมาอยู่ตรงกีจิ๋วกันแน่นอนนะครับสำหรับกิล Legendary นะครับ ฮอสตานะครับฮอสตาซีจิ๋วนะครับตรงนี้นะครับ ถึงจะติดกันแต่ว่าเข้าโซน2ไม่ทับลายกันนะก็จะมาครองที่อีกจิ๋วนะครับอย่างจิ๋วมีกิวอยู่แต่ว่าเป็นกิวเล็กๆนะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับตรงอีจิ๋วเนี่ยก็น่าจะเป็นของฮอสตาแน่นอนนะครับแล้วก็ที่มันเป็น Group of Death เลยเนี่ย ก็คือทาง United Legion นะครับซึ่งเป็นกิลคนไทยอ๋อลืมบอกนะ United Legion นี่กิลคนไทยนะครับส่วนฮอสตาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยนะครับ ของชิงจิ๋วเราเนี่ยเรียกได้ว่า 80% เป็นคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีกิลนานาชาติเนี่ยก็คือตรง AV เป็นจิ๋วนะครับแล้วก็กิลไต้หวันอยู่ทาง X จิ๋วนะครับส่วนกิลคนไทยแล้วก็มีต่างชาติแซมมาด้วย นิดหน่อยก็คืออยู่ทางเกียวโจนะครับ <coughs> มาดูนะครับ United States เนี่ยจะเข้ามาที่เจ๊งจิ๋วอันดับแรกนะครับแล้ว ตัวเอสเนี่ยก็จะเข้ามาที่เจ๊งจิ๋วเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ถือว่าอันดับ2และอันดับ3เนี่ยเขาต้องซัดกันตรงนี้นะครับ คือผมเชื่อได้ว่าไต้หวันเนี่ยไม่มียอมแล้วเข้ามารวมหรอกทั้งที่ยังไม่ได้สู้นะ เอ็กจิ๋วนะเขามีคนไต้หวันมีความมั่นใจอยู่นะตรงนี้เขายังไงก็ต้องมาขอวัดกันนะ ขอวัดกับทาง United States นะครับตรงนี้มีการต่อสู้แน่นอนนะครับส่วน AV ยงจิ๋ว Generally กิ๊กจิ๋วนะแล้วก็ Hostage เนี่ย ที่อีจิ๋วเนี่ยไม่มีการต่อสู้แน่นอนนะครับกว่าจะต่อสู้กันก็คือเปิดข้างๆนะข้างๆเปิดก็จะเริ่มซัดกันนัวแล้วนะครับซัดกันนัวแล้ว ทีนี้จุดสนใจก็จะเริ่มต้นเลยเนี่ยสงครามแรกจะอยู่ที่เก้งจิ๋วนะครับ ตัวอันดับ2อันดับ3เนี่ย คนต่างกันเยอะนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ย คุณภาพ ไม่ต่างกันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยดูยังไงเอ็ดก็เสียเปรียบกว่านะครับเอ็ดก็เสียเปรียบกว่า ดังนั้นผมคิดว่ายังไง United States เนี่ยก็น่าจะครองเกงจิ๋วได้นะครับแต่ก็จะครองได้แบบ ลำบากลำบนหน่อยนะครับว่า อีกฝ่ายหนึ่งไม่คือมันต่างกันไม่มากมันพอสู้กันได้นะ ทีนี้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือเรารู้ว่า AV เนี่ยมันนานาชาติเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดหัวเขาเป็นไต้หวันเนี่ย แล้วเขาคุยกับทางเอ็ดได้เนี่ยว่าเฮ้ย คืออาจจะรอจนเอ็ดแพ้แล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณมารวมกับเรานะครับแล้วก็มาแก้แค้นให้ตรงนี้ United นะครับ United Legion น่ะ จะลำบากเลยเรียกว่าถ้า ตอนนี้ตัวแปรอยู่ที่ กิวเอ็ดเนี่ยไม่รู้ว่าถ้ารบกันจนรู้ผลแล้วเนี่ย ถ้าเอ็ดยอมร่วมกับทางเกียวโจหรือว่า United Legion เนี่ย คือคุณก็จะมาคุณจะแซงเลยคุณจะแซงขึ้นเป็นที่หนึ่งเลย ถ้าต่อยตีกันแล้วรู้ผลแพ้ชนะแล้วก็ยอมจับมือรวมกันนะครับก็จะมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าแพ้แล้วเขาแล้วเอ็ดไปรวมนะครับเอ็ดไปรวม โอเคเอ็ดไปรวมกับ AV เนี่ย โอ้แกปมันก็จะห่างกันเยอะสุดเรียกได้ว่าถ้าเอ็ดรวม AV อ่ะ ไออันดับ2อันดับ4อันดับ5คือคุณต้องจับกันถ้าอยากจะสู้ต่ออยากจะครองเซิร์ฟเนี่ย คนไทย3กิลด์เนี่ยต้องจับกัน United Legion Legendary Hostar เนี่ย ในกรณีที่เอ็ด ยอมไปรวมกับ AV นะ ไม่งั้นไม่มีทางสู้ได้นะครับจะจับกันแค่2กิลผมว่ายังสู้กันยาก เนี่ยเอา2มาจับกับ4แล้วสู้กับ1กับ3เนี่ยมันยากอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทางเดียวนะถ้าเอ็ดไปรวมก็ต้อง2รวม4รวม5นะครับ โอเคทีนี้มาดูโซน ทีเนี้ยผมคิดว่า AV น่าจะมาสนใจที่เกงจิ๋วต่อเกงจิ๋วก่อนนะเพราะว่าเขารู้เนี่ยเขารู้ว่าเขาน่าจะดึงคนแพ้เนี่ยไปร่วมกับเขาได้นะถ้าเขาเสนอข้อเสนอไปว่าเขาจะเข้ามาช่วยนะ ดังนั้นเนี่ยมาตีกับเราตรงเนี้ย มันยังไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าเอาจริงๆตรงเนี้ย เรา Legendary กับ Hotstar เนี่ยค่อนข้างจะคุยกันรู้เรื่องคือก็ไม่ได้ยังไม่มีข้อตกลงว่าจะจับมือเป็นพันกันหรือว่า จะมารวมกันเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่า คุยกันได้ดีมีสภาพเป็นมิตร เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันอนาคตอาจจะรวมกันก็ได้นะครับหรืออาจจะจับพันกันไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าถ้าคือ4กับ5ตีกันไปอ่ะ ตีกันไปมันไม่เกิดประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็คือถ้ามารวมกันอ่ะ มันก็พอเป็นตัวแปรขึ้นมาได้ครับ คือคนก็จะเยอะขึ้นมาเลยนะครับก็จะสามารถเรียกได้ว่าถ้า กิลผมเนี่ยหรือว่า Legendary แล้วก็ Hotstar เนี่ยอยากจะครองเซิร์ฟเนี่ยต้องยังไงก็ต้องรวมกันนะรวมกันผนึกกำลังกัน นะครับมันถ้างั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนสามก๊กจริงๆเลยก็ได้ก็คือ1 รวมกับ3แล้วมี2แล้วก็มี4รวมกับ5เนี่ยก็จะเป็น3ก๊ก แต่ถ้าเป็น2ก๊กก็คือ1รวมกับ3แล้วก็2รวมกับ4กับ5ก็จะเป็น2ก๊กไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงครับแต่ว่าเรียกได้ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยค่อนข้างจะตึงมากทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเนี่ยคือถ้า AV เขาไม่ยอมมากินจิ๋วเขายอมมากีดจิ๋วคือเขาจะมากดเราตีเราแล้วให้เราเนี่ยยอมสยบให้เขาเนี่ย ตัวของกิวเอทเนี่ยอาจจะพลาดกิวเอทได้กิวเอทอะโอ้ย AV ก็ไม่มาช่วยเลยดังนั้นเนี่ยแพ้ก็อาจจะไปรวมกับ United Legion ได้ครับ วัดใจ AV จะฉลาดหรือเปล่านะยังไงทุกคนรู้นะครับสงครามจริงจิ๋วเกิดขึ้นแน่นอนนะ กิจิ๋วอีจิ๋วก็ต้องเร่งฟาร์มไปแต่ว่าเร่งฟาร์มก็ต้องเร่งสรุปนะว่าจะรวมไม่รวมด้วยนะครับเพราะว่า คือมันก็ติดกับ AV อะกิวอันดับหนึ่งอะ Legendary ใช่ไหมกิวอันดับ4ติดกับกิวอันดับหนึ่งอะ ยังไงสู้กันเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า ก็อาจจะพอยืนยันยื้อๆ จนสามารถเนี่ยไหลมารวมกันได้เนี่ยมันก็จะตั้งหลักสู้แล้วก็รวมเป็นก๊กใหญ่ๆได้อีกก๊กหนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับนั่นคือบทสรุป คร่าวๆนะ สำหรับหลังจากการเปิดมา2วันได้นะครับของซีซั่น2นะครับซีซั่น2ของเซิร์ฟนี้นะครับ มีข่าวยังไงเนี่ยก็เดี๋ยว จะมาพูด จะพูดคุยกันนะครับยังไงดีน่าจับตามองนะน่าจับตามองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเล่นเซิร์ฟเราเนี่ยเวลารู้กิวที่ชนะแล้วเนี่ยเขาก็จะรวมทุกคนทุกคนก็จะไปกองรวมกันเพื่อรับรางวัลที่กิวอันดับหนึ่งนะครับ แต่ซีซั่น2ไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับดูจากสภาพคนใน240 200 180 200 131เนี่ย มันยัดลงกิวเดียวไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับรางวัล จากกิวอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย คนนะครับมันจำกัด350คนเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมี คนที่ไม่สามารถรับเข้าไปคือกิวอันดับหนึ่งไม่สามารถรวมได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการต่อสู้มันถึงต้องมีไง แต่ถ้าเป็นซีซั่นหนึ่งเนี้ยคือคนมันยังไม่เยอะพอกิวอันดับหนึ่งเสร็จเนี่ยก็ตกลงกันทุกคนมาเลยเดี๋ยวมารับรางวัลด้วยกันแล้วมาตีตรงกลางด้วยกันเนี่ย มันก็พูดง่ายนะเพราะว่าที่มันเยอะแบบ พอเพียงพอสำหรับทุกคนแต่พอมารวมกันเนี้ยมันไม่พอดังนั้นทุกคนอยากจะได้ที่หนึ่งทุกคนไม่อยากจะพลาดรางวัลลำดับหนึ่งมันก็ต้องสู้กันหนักหน่อยต้องสู้กันหนักหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะเป็นคลิปประเดิมนะครับเราก็ น่าจะ จากกันเพียงแค่นี้นะครับยังไงมีความเคลื่อนไหวยังไงของเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ใหม่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ